พญางู ที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ที่เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้า ที่ช่วยเหลือข้า
พาชมบารมีองค์ปู่นะคะ ยามเย็นนะคะ ใครเห็นขากล้องก็บอกด้วยนะคะ มีสี่ขา
ข้าพเจ้าขอบอกกล่าวจตุคามนาคีเจ้าปู่พญานาคาธิบดีศรีสุโธ พญาพญานาคีศรีปทุมมาพุทธนาคราชองค์มุจลินนาคราชองค์นาคาธิบดีผู้มีบารมีสูงสุดท้าววิรูปักโขนาคราชเราพญานาคพญานาคาพญานาคีผู้มีฤทธิ์คำแพงพิทักษ์ประมาองค์เทพพญานาคองค์เทพนาคาองค์เทพนาคีพญางูพญางูใหญ่รวมทั้งองค์มหาเทพพรหมเทวตาคติพระพรหม
ค่ะ ชมบารมีองค์ปู่นะคะ
มหาโพธิสัตว์กวนอิม พ่อปู่พญารอดปู่พญาไฟปู่ฤาษีศรีพ่อโกมารภักษ์พ่อปู่องค์ร้อยแปดโตผู้มีนักศึกษาอันเป็นบริวารข้าของพระแม่คงคาพระแม่โพสพพญาครุฑพญานาคท่านสยามเทวาธิราชเจ้าทุ่งเจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาพระภูมิอันมงคลเจ้าที่เจ้าทางปู่โสเจ้าทุกพระองค์ทุก
อืมไม่ขีดนะ
โรงเรียนกี่โมง
พระนามที่เอ่ยมาก็ดีที่
อะไรคะ
โรงเรียนอะไร
ไม่ได้เอ่ยมาก็ดีโปรดรับรู้รับทราบในการทำพิธีของสงฆ์ในวันนี้
สองทุ่ม ออกมาตอนสองทุ่ม เพราะว่าบอกว่าเขาแสดงตอนสามทุ่ม
มาเสริมมาเติม
สองเพลงยาวเลยเด้อค่ะลุงเขาบ่พัก
มาอวยพรให้กับ คุณไพศาลนิพา
อ่า
ไม่พัก
เขาแสดงตอน
คุณสมพรลาโพ
ไม่ใช่สามทุ่ม
พร้อมทั้งครอบครัวตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนในที่นี้ให้
อ้าวก็ป้าบอกว่า
อย่าฟัง
มี
อืม
ป้าที่ไปอยู่นี่
ความสุข
สองทุ่มตรง
ใช่
ได้ค่ะ
เขาจบจากพราหมณ์เขาแสดงก่อนแล้วก็ลิต้า
อ้าว เราต้องไปบอกเขาใหม่ก่อน
โอเค
ค่ะ
พระองค์ทรงมีซึ่งเมตตา สร้างศาสนา พระสัทธรรม สงสาร เหมือนแสงสว่างส่องทางให้ เราท่าน ได้พ้นผ่านความทุกข์ สุข สบาย จะขอไหว้ พระธรรมคำสั่ง สอน สมเด็จพระชินวรท่านตรัสไว้ สอนให้มีศีลธรรมวัฒนธรรม ประจำใจ ให้ชาวไทยรู้ทั่ว ว่าชั่ว ดี จะขอไหว้ พระสงฆ์ดำรงพระศาสนา ตลอดมา ถึงเราท่าน ทุกวันนี้ ท่านได้แนะนำคำสั่งสอน ของพระมุนีสมเด็จพระชินสี ท่านสั่งสอน นิกร ชน สอนให้มีศีลธรรมวัฒนธรรมประจำจิต อย่าได้คิดทุจริต ผิดเพศ หน สอนให้มีศีลธรรมวัฒนธรรม ประจำตน เกิดเป็นคนจงทำดี มีเมต ตา จะขอไหว้ เทวัน ทวนทุก สถาน ตลอดวิมานแดนดาว ว่าดึงสาง ตลอดทาง อินพรหม โยมมาเทวา จงมาสถิตที่ พิธี มงคล จะขอไหว้ เท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศ ที่สถิตตามตำแหน่งทุกแห่ง หน จงมาสถิตที่ พิธีมงคล ขอ เทวาประสิทธิ์ต่อด้วยพระ
เก็บสองที่
อัญเชิญ
โอ้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อิติปิโสภควา หมู่พระข้าพเจ้าทั้งหลายร้อยสิบรูป ขอยกเครื่องมือและวงนิ้วของอุปคุตน้อมอาราธนา ข้าพเจ้าขออุทิศ
ไปแล้วคุณบ่
ใช่
เอาเทียนไหมครับอาจารย์
เปลี่ยนอะไร
ห้าสิบเทียนไง
เก้า
เรียบร้อยแล้วมันจะดับด้วย
เก้าห้าพระองค์
เปลี่ยนไหน
คุณพระธรรมเก้าพระธรรมแปดคุณพระ
ในบ้าน
ไหน
สงฆ์เก้าสิบสี่คุณ
อา หันเน
สอง
โยติกาบันสวรรค์แปลงคนมาบอนพระองค์นาคาพญาเมืองละข้องบาน
คุณพระคุณคุณ คุณพระสงฆ์
ผู้ปาริจินทานสรญายิ่งใหญ่
คุณพยาบาลคุณสมบัติคุณพระ
ย่อถวยไทยในสถานแห่งนี้บ่มีเสาเก่ามองมีตะมวนพี่น้องมวลพี่น้องของเฮาผู้สุคนนรชนผู้มาเบิงเพิงพระบารมีใดไทยเฮาผู้อยู่ใต้ลมฟ้าโพสถาน
คุณสุภาพ
มานั้นแล้วนั่นแล้วสิย่อไทยถวยโพ
มันจะเสียเวลา
โพ โพปานิจิตผู้เรื่องสันสมสองทุกประการ องค์เอกสั้นบาดาลแก้วแก่นเวียงสุรเสียงย่อไว้ถวยไทยล้นกระหม่อมพร้อมโผงคา โผงคาสิมาฟอนลงเสินเอินประวันพระธงชัยผู้เกียงไกรได้ลาดวงหลังใต้ฝ่าฟันอาหักมาแดนสวง
อาจารย์คะ เพิ่นย้อนเวลามาสองทุ่มอะได้บ่ทันบ่ <chuckles>
กวงสาว
หลัง
จ้าสองทุ่ม
ขออัญเชิญเทพเทวดาเจ้า
นะ
สาวเสือพระสนใส
ดาช่วยพื้นปฐพีโล
เดี๋ยว
ไทยหลวงหลวงมาลาแสมไทยถวายไว้
พ่อปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดตนจงประทานดลด้วยประสิทธิวิทยา
ค่ะเพราะ
พระครู
บารมี
ว่า
คาพระครูเท่า
ค่ะเนาะประมาณนี้สองทุ่มนะคะเด้อเจอกันอยู่นะบางปูนแหละค่ะเดี๋ยวสิไปลัดเอาค่ะ
ครูพระอักษรสถาพรจงเป็นกรรมสิทธิ อิติปิโสภควา
ค่ะ
ขออาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่ลำเก้าเหนือผมขออัญเชิญพระพรหมเสด็จมาอยู่เบื้องบ่าซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จมาอยู่เบื้องบ่าขวาขออัญเชิญพระแม่คงคาเสด็จมาเป็นพระพายขออัญเชิญพระพายจงมาเป็นลมปากขออัญเชิญพญานาคมาเป็นสร้อยสังวาลขออัญเชิญพระกาฬจงมาเป็นดวงใจข้าพระเจ้าทั้งหลายจะทำการสิ่งใดเมื่อใดผู้ใดทายใดอย่าได้มาเบียดเบียนบีทามิได้ประมาทพลาดพลั้งเดชะคุณครูแต่หนหลังพ่อปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดตนจงบันดาลดลด้วยประสิทธิวิทยาพระครูคาพระครูเท่าครูพระอักษรสถาพรจงเป็นกรรมสิทธิโอมนะโมนะมัสสิตวาข้าแต่องค์พระศรีตรีทิพย์พิเศษสุทธิวังพิกุลอดุลยเทพมหิทธิมเหสราธิบดีบรมปรเมศสุรศักดิ์ภวสฤษดิ์จรงศักดิ์และเอกอัครวชิรพันธ์วัชรีเป็นที่พัก